สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย จังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับ ในวันนี้ต้นสัปดาห์นะครับ มาติดตามข่าวการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ ในการออกไปแจกจ่ายน้ำและก็ช่วยเหลือประชาชนนะครับ ประสบเหตุวาตภัยในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ ข่าวแรกของวันนี้นะครับ ไปที่ภารกิจในการแจกจ่ายน้ำของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ ซึ่งทางหน่วยได้จัดกำลังพลชุดรักษาภัย ประกอบด้วยกำลังพลสี่นาย และรถบรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตร สองคันด้วยกันนะครับ ในการออกไปแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้ง ซึ่งเป็นไปตามนโยบายเร่งด่วนของทางรัฐบาล และเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในเบื้องต้นครับ สำหรับในส่วนของปริมาณน้ำที่มีการแจกจ่ายวันนี้นะครับ ทั้งหมด สอง เที่ยว ปริมาณน้ำ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรครับ ณ พื้นที่ของดอนยางหักอำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีครับ ไปต่อที่หน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งห้า สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งห้า สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ ซึ่งทางหน่วยได้จัดกำลังพลชุดรักษาภัยเคลื่อนที่เร็วทั้งหมด สิบสอง นายด้วยกันพร้อมกับรถบรรทุกขนาดเล็ก หนึ่ง คัน และรถบรรทุกขนาดใหญ่ หนึ่ง คันด้วยกันนะครับ ในการออกไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุวาตภัย ต้นไม้โค่นล้มทับบ้านของประชาชนได้รับความเสียหายครับโดยทำการตัดไม้และเคลื่อนย้ายต้นไม้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในเบื้องต้นครับ ณ พื้นที่ของบ้านข้อควายหมู่ที่แปดบนข้อควายอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ และนี่คือข่าวทั้งหมดนะครับในช่วงเวลาของรายการนทพพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามฟังข่าวย้อนหลังนะครับในช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียของทางสถานีในทุกช่องทางในรูปแบบของคลิปวิดีโอ วันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับ ติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ
หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา